ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึง
สินชัยเอ้ย20 กว่าปีที่ผ่านมา มันนานมากเลยนะ มันนานมากที่มึงกับกูบาดหมางใจกัน เพราะผู้หญิงที่ชื่อมณีจันทร์ทำเรื่องชั่วๆไว้ มึงเองก็คงแค้นกูมาก แต่มึง ก็ยังดูแลลูกสาวกูเป็นอย่างดี นี่ วันก็บอกมึงอะ เป็นพ่อที่ดีมาก กูขอบใจมึงมากนะเว้ย วัน ไอ้สินชัย มึงรับรู้ได้ถึงสิ่งที่กูพูดใช่ไหม ฮะ
พี่สินชัย รีบฟื้นนะจ๊ะ ฉันกับลูก แล้วก็พี่ไกรสอนกำลังรอพี่อยู่ ตอนนี้พวกเราเข้าใจกันดีหมดแล้ว แล้วอีกอย่าง พวกเรากำลังจะเอาชนะมณีจันทร์ได้แล้วด้วย ในช่วงเวลาความสุขแบบนี้ ฉันอยากให้พี่อยู่ด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ตอนนี้ลูกชายมึง เขารักกับลูกสาวกู เพราะฉะนั้นแล้ว มึงต้องรีบฟื้นขึ้นมานะ เพราะไม่อย่างนั้นนะ กูไม่ยกลูกสาวกูให้ลูกชายมึงนะ รีบฟื้นนะมึง
ชมพู ชมพู นี่คุณยังมีอารมณ์มาจิบไวน์อีกเหรอฮะ คุณรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้สิงห์มันหยามหน้าผมไว้แค่ไหนเนี่ย ดู
ขอบคุณหงที่รักผมนะครับ ผมเองก็รักหงมากเหมือนกัน แล้วผมก็จะเป็นคนรักที่ดี ให้หงภูมิใจตลอดไปครับ
ชมพู่ใจเย็นชมพู่ คุณก็ดีจะใช้อารมณ์เนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนะ เราจะแพ้มันเอานะชมพู
ไม่มีทาง
อะไรอ่ะ
น้ำมันดอกทองโยไง จำไม่ได้เหรอ ที่ก่อนตายไอ้บุญชูมันแฉป้ามณีจันทร์ไว้
อ๋อ ไอ้น้ำมันดอกทองโยน ที่บุญชูบอกว่า มันทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์อยากมีอะไรกับผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
เอาจริงๆนะชมพู ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ะ นี่มันสมัยไหนละชมพูไอ้ว่านมหาเสน่ห์ทำคุณใส่อะไรเนี่ย
ก็ต้องลองอะค่ะ เพราะถ้าเกิดว่ามันได้ผล สิงห์ก็จะหลงรักชมพู แล้วแดนก็จะได้รับบทพระเอกไปปลอบใจอีหงที่อกหักไง
งั้นขอแดนลองหน่อย
ไม่ได้ ชมพูจะเก็บไว้ใช้กับสิงห์คนเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้สิงห์กับอีหงจะไลฟ์ขายน้ำพริกด้วยกัน เป็นฤกษ์ดีที่ชมพูจะใช้น้ำมันดอกทองโยนกับสิงห์ แดนต้องไปช่วยพวกมันไลฟ์ขายน้ำพริกเข้าใจไหม
ผมกับไอ้สิงห์เกลียดกันอย่างกับขี้ มันจะไม่สงสัยเหรอว่าทำไมผมไปช่วยมันอะ
ก็ทำเป็นว่าไปจีบอีหงสิ อย่าขี้ขลาดได้ไหมฮะ ตกลงว่ายังอยากได้อีหงเป็นเมียอยู่ไหม ถ้าอยากได้ ก็ทำตามที่ฉันสั่ง แล้วจะได้ช่วยฉันทำตามแผนที่คิดเอาไว้
แล้วแผนชมพูคืออะไรอะ
ชมพูนี่คุณทำอะไรเนี่ยคุณเมาหรือเปล่าเนี่ยชมพู
ไม่เมาหรอกค่ะ
แม่จ๊ะเดี๋ยวหงไปดูคุณสิงห์ที่บ้านสวนกุหลาบก่อนนะไปล้างตัวตั้งนานแล้วยังไม่กลับมาเลยอะ
ผมบอกให้คุณ ชมพู ชมพู
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรัก